ไม่เคยมีสัตว์
เธอค่ะเธอค่ะเธอค่ะ
เอ้ย อะไรกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เธอค่ะ ติดเชื้อแล้ว
กูไว
ติดเชื้อแล้ว
อุ้ย
ค่ะค่ะ
โดนกูเลยไอ้เหี้ย
เติมพลังเติมพลัง
อยาก
ทำไมมันชื้นจังวะ
ออกรายการพี่หน่วงไหม
ฮะ
อยากออกรายการพี่หน่วงไหม
ครับพี่หนุ่มครับ
<laughs>
โดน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  มึงมาดิ จากแล้วอ่ะ ไปแล้ว
คำว่าเพื่อนอ่ะ
เขาพูดไม่มีนะ
ชีระครับชีระครับ
ไม่เกี่ยว มึงใคร รู้จักมึงไม่สั่งมึงใครมึงใครไม่สั่ง
สินสอดสินสอด
เอาเอากูแพ้กูแพ้
กากกากกากจริงไหม
กากกาก
ปลูก
เขาไม่ใช่กระเทยไง
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยชมพูเต็มไปหมด
เอากูเป็นไง
เรื่องรถกูอีก
เอาปีนไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย เรียบร้อยสารคดีสารคดี
สารคดี สารคดีสัตว์โลกสารคดีสัตว์โลก เดินอย่างใจเย็น
กูไม่อยู่แล้วไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ดอมอย่าดีนี่ไอ้สัตว์ ถ้าหนีพ่อมึงตาย